ครับ มื้อนี้ผมบ่าววงครับพี่น้องได้มาออกหาถ่ายคลิปตามวันหยุดตามวาระโอกาสผมเพื่อไว้ลงช่องเหตุผลเหนือชีวิตครับผม จะถ่ายเสร็จสิ้นไปแล้วครับ คลิปหาด้วงด้วงอ้อยครับพี่น้องกำลังสิเดินทางกลับ พอดีมันมีเรื่องที่เฮ็ดให้ผมฉงนใจอยู่เรื่องหนึ่งครับผม คือว่า ผู้ที่มาร่วมร่วมดำเนินรายการถ่ายทำคลิปของผมครับ คือบ่าวหนุ่ยครับบ่าวหนุ่ยโอ้กำลังสิเดินทางกลับครับ คือบ่าวเหตุผลเลาเลากำลังหยอกกับหมาอยู่บ่าวหนุ่ยเลยว่า ถามบ่าวเหตุผลว่าพอไป ผมก็บ่รู้ว่าพอหยัง แล้วเรื่องแล้วบ่าวหนุ่ยกับบ่าวเหตุผลก็สนทนากันไปสนทนากันมาบ่าวหนุ่ยกับบ่าวเหตุผลบ่รู้จักกันมาก่อนนะครับ เลาถามเลาบอกบ่าวเหตุผลเรื่องชีวิตชีวิตจริงของของบ่าวเหตุผลนะ โดยที่บ่าวหนุ่ยกับบ่าวเหตุผลแล้วก็ผมบ่รู้จักกันมาก่อนนะครับ ผมสิรู้จักกับบ่าวเหตุผลครับ แต่ว่าบ่าวหนุ่ยนี่เลาเลาสิบ่รู้จักกับหมู่ผมมาก่อน แล้วแบบประวัติความเป็นมาเลาสิบ่รู้จักหมู่ผมมาก่อนเลย นี่นี่ผมผมผมเอาคำเว้าสัตย์จริงของผมเป็นคำเว้า แต่ว่าบ่าวหนุ่ย
การศึกษา
เลาทายชีวิต
รัฐศาสตร์บัณฑิต
ของบ่าวเหตุผลตรงเป๊ะเลย เหมือนกับตาเห็นเลยครับพี่น้อง ผมผมเลยทึ่งทึ่งในความสามารถของบ่าวหนุ่ยเลยว่าเลารู้ได้จั่งใด พ้อบ่าวหนุ่ยพ้อน้องชายบ่าวหนุ่ยก่อน น้องชายบ่าวหนุ่ยเลยเว้าให้ฟังว่าบ่าวหนุ่ยนี่แกเป็นคนพิเศษอย่างหนึ่งคือว่า แกสิทักท้วงผู้ใดนี่เหมือนกับแกรู้จักมาก่อน คือแกทักท้วงหยังสิแม่น แกเคยท้วงว่าบ้านเราจากนี้ไปบ่กี่มื้อสิมีคนเสียชีวิต ก็มีคนเสียชีวิตในบ้านนี้ครับผม ผมบ่รู้ว่ามันเป็นเป็นด้วยเหตุผลใดหรือเป็นการฟลุกฟลุกที่บ่าวบ่าวหนุ่ยทายบ่ แต่ว่าน้องชายบ่าวหนุ่ยบอกผมว่าเป็นประจำ แล้วก็เห็นมาหลายหลายปีแล้วที่บ่าวหนุ่ยแกทักอิหยังนี่มักสิเป็นตามที่แกทัก แกแกสิเป็นบุคคลพิเศษหรือบ่ผมบ่รู้ แกอาจสิมีญาณวิเศษหรือบ่รู้ แกเป็นคนธรรมดาเดะพี่น้อง บ่แม่นคนร่ำเรียนวิชาอาคมไสยศาสตร์อิหยังเดะ เป็นคนธรรมดาตามที่น้องชายบ่าวหนุ่ยเว้าให้ผมฟังแล้วก็ แต่ว่าแกเป็นหยังคือทักท้วงคล้ายคล้ายกับดูดวงคนแม่นโดยที่แกบ่มีวิชาอาคมหยังเดะ แกก็บอกว่าแกบ่มีวิชาอาคม น้องชายบ่าวหนุ่ยเว้าให้ฟัง แต่ว่าแกทักท้วงอิหยังแม่น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง แกทักท้วงบ่าวเหตุผลตรงเป๊ะอย่างกับตาเห็นเลย โดยที่ ผมกับบ่าวเหตุผลก็อึ้งไปเลยว่าแกแกท้วงท้วงมา คือเว้าง่ายคือทักท้วงบ่าวเหตุผลตรงตรงจนบ่าวเหตุผลอึ้งไปเลย จนบ่าวเหตุผลถามว่าพี่วงเคยไปเว้าชีวิตผมให้บ่าวหนุ่ยฟังบ่ผมก็บอกผมบ่เคยผมก็มาพ้อบ่าวหนุ่ยมื้อผมมาหาไก่แล้วก็มาคุยกันเรื่องสิมาถ่ายคลิปเท่านั้นบ่ได้เว้าเรื่องส่วนตัวชีวิตอิหยังของผู้ใดให้แกฟังเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรานำไปเบิ่งตรงนี้แกกำลังคล้ายๆกับทำพิธีสิดูดวงสิดูดวงเป็นจริงเป็นจังเลยให้ให้ให้บ่าวเหตุผล ผมบ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่แม่นนะพี่น้องแต่ว่าผมเห็นบ่าวหนุ่ยทักขึ้นมาแล้วผมอึ้งเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานำไปเบิ่งครับตอนนี้รู้สึกว่าบ่าวหนุ่ยกำลังกำลังทักทายบ่าวเหตุผลอยู่ครับบ่าวหนุ่ยนี่บ่แม่นบ่แม่นหมอธรรมหรือว่าเจ้าทรงอิหยังทั้งสิ้นเดะครับเป็นคนธรรมดาครับเป็นผู้บ่าวไทบ้านธรรมดาหาอยู่หากินตามประสาไทบ้านครับแต่ว่าแกทักท้วงชีวิตบ่าวเหตุผลนี่ปานตาเห็นครับผมนะครับคนที่ผมดำๆเว้าอยู่นั่นล่ะครับบ่าวเหตุผลก็ใส่หมวกอีโม่งหัวขวนกันอยู่
ว่า
คือมันมันแม่นมันแม่นเกินเกินไปครับจนจนผมงงบ่าวเหตุผลก็อึ้งไปเลยเมื่อกี้
เจ้าไปยังไงไปเพิ่นเพิ่นข้างล่างแม่นบ่
มันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ผมพบเจอกับบ่าวเหตุผล ผมเข้าใจว่าตอนเช้าผมเข้าใจว่าน้องชายแกเว้าเล่นซื่อซื่อแต่ว่าตอนหมู่ผมกำลังสิออกจากบ่าวหนุ่ยมาบ่าวหนุ่ยทักบ่าวเหตุผลปึ๊บบ่าวเหตุผลสะอึกกึกเลยคือมันตรงมันตรงจริงตามชีวิตของบ่าวเหตุผลเลยโดยที่ผมผมก็บ่เคยได้เว้าเรื่องชีวิตของบ่าวเหตุผลให้ฟังให้บ่าวหนุ่ยฟังแต่บ่าวหนุ่ยทักออกมานี่มันตรงครับผมบ่บ่บ่แม่นเรื่องงมงายแค่แต่ว่าก็ให้พี่น้องผู้เบิ่งให้ใช้วิจารณญาณเอาเองครับผมคนชาวบ้านธรรมดาครับแต่ว่ามีมีความสามารถพิเศษทักท้วงอิหยังนี่สิมักแม่นครับบ่าวหนุ่ยครับผมสำหรับช่วงนี้ผมขอตั้งตั้งตั้งคลิปนี้ว่าบ่าวหนุ่ยคนมหัศจรรย์ครับผม